ครับบางทีเขาทั้งบนทั้งล่างงวด23ครับอะไร 79ออกทั้งบนทั้งล่างมันเลยตรงเลยไปเถอะ
79
เสียงรถอาจจะ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อสนองครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับเดี๋ยวทำเลขให้แป๊บเดียวครับ
เดี๋ยวคุณพ่อสนองนะครับกำลังจะคำนวณให้ หลังจากงวดที่ผ่านมาเข้า1551นะครับ3งวดติดแล้วนะพ่อสนองเนาะ3งวดซ้อนแล้วนะครับ สำหรับสูตรของพ่อสนอง เดี๋ยวมารอดู ว่าในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์จะมีตัวไหนให้กับ FC ทุกคนทุกท่านนำไปวิเคราะห์ พิจารณา ไปหาหยิบจับกับสลากกินแบ่งนะครับผม1ไลค์1แชร์1การกดติดตามนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับพ่อสนองนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาตามให้แล้วนะครับ FC ที่ติดตามพ่อสนองงวดที่แล้วเขา อีกคือเก่า
เขาไปในสูตรนั่นแหละเขา
เข้าตามสูตร
ครับว่ามันมีสูตร4-5 สูตรอะไรมารวมกันมันเขา ครับ วันนี้ลอง
เขา หาหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับ5115ก็มีได้ผมให้ดูเมื่อกี้เนี่ย
ครับที่เขียนให้ผมไปนี่เข้า
ครับ ครับแล้วแต่ผมไปลอกเอา51นะ ผมดึงออกไปหมดมันเรียกมัน24ตัวน้องดึงออก มันหลายสูตรนี่ยังมาดึงออกนะ มารวมกันแล้วก็มาดึงออก
สูต ร 24 ตัวเนี่ยดึงออกมาถูกถือว่าเก่งเลยเนาะ
ครับ
ครับ
มันมีสูตรคำนวณไหมพ่อ
มีแล้วครับ
ฮะ
มีคำนวณ
ทำไมต้องดึงออกมาถูก
ครับ
อย่างว่า
คำนวณเลขมันหลายสูตรมันมี2-3สูตรเองมาคำนวณออกเองมาดึงออกนะมันเรียกมันหลายสูตร
เลขมันชนกันนี่นะครับก็ไม่ดึงอ๋อ
ครับ นั่นเหรอเดี๋ยวผมดึงออกมาให้
ครับ
อย่างงวด79นั่นเหรอ
ครับ
พ่อก็ดึงออกมาตรงๆ
ดึงออกมาก็ถูก
79 กับ 23
มัน79มันมี97กลับผมเดียวอย่าง1551มันก็มีกลับผม
ครับ
ครับในสูตรมัน
แต่การดึงนี่บ่แม่นว่า
ครับ
ใน24ตัวนี่บ่แม่นว่า
จะเดา
มักตัวไหนจะดึงออกมาเลยบ่แม่นเด้
ครับแม่เดี๋ยวก็มีสูตรใหม่
มีวิธี มีวิธีคัดออกมาอีก
มีสูตรคัดออกมาอีกนะสูตรให้มันเหลือ 2 ตัวนะครับได้
ครับมีวิธีคัดออกมาอีก ครับ
เอาล่ะเขียน ตัว
ปกติของพ่อนี่จะเข้านี่บ่ต้องกลับเลยเด้
นั้นวงให้เลยครับตัวนั้นที่ผม ที่ดึงที่มันเข้าสูตรนะที่มันเข้าสูตรครับผมดึงให้เลยมันเข้า
ครับ
มัน3สูตรมันเข้า3สูตรตัวที่ผมวงไว้นะ
นั่นแหละคือวิธีคัด
ครับ
ครับ
แล้วผมดึงออกมาให้นะ
เอาหลายๆสูตรมาเทียบใส่กันตัวใดมันตรงกันหลายที่สุดใน24ตัวนี่พ่อก็สิคัดออกมาแม่นบ่ครับ
ครับ นั่นแหละ ครับผมคัดให้หมดเลย
อ๋อครับผม
อันนี้24เต็ม
ครับ24ตัวเต็มคนนึงก็โทรมาเอา24ตัวแหละ
อันนี้ชุด24ตัวเต็มแล้วนี่
ครับ
หลายๆคนก็อยากได้24ตัวนี่แหละเพราะว่า
ว่ามันออกตรงลงทุน24บาทมันก็ได้กำไรนะ
ครับ
ตัวละบาท
มันเข้าทุกงวด
ครับมันเข้าทุกงวด
ถ้าเต็ม
กี่งวดติดแล้วพ่อ
เผลอๆเข้าบน นะ
กี่งวดติดแล้วคะ
ครับ มันเทื่อกับเข้าบนเข้าล่าง
สี่ สี่หางวดแล้ว
ครับเข้ามาตลอด
เขาตลอดละถ้า 24ตัวเนาะ
ถ้ายามพิษก็พิษหมดทุกตัวคือกันครับ
<laughs> ถ้าเวลาหลุดกับผิดครับ
ไม่เข้าจักตัว ครับก็เองดึงพิษมามันก็เข้าหมดไม่เข้าเลยนะดึงมาเข้าในนี่นะเรียกมัน4-5สูตรเนาะ
แต่ส่วนมากมันจะเข้า
ครับมากจะเข้าแหละ
เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย
หลายนะเด้อเพราะว่าอยู่ใกล้ถนนเนาะ
เอาตัวตรงกันเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวที่ให้ FC เบิ่ง24ตัวก่อนนะครับผู้ที่อยากไปคัดเอาเองเนาะ
ครับ ครับ
แต่ว่าบ่แม่นคัดไปทั่วเด้อของพ่อสนองนี่
บอแล้ว
จะคัดให้ตาม
บอกคัดตาม
เราจะมีสูตรคัดอีกเทื่อนึง
สูตรนั่นแหละตามสูตรแหละครับไปคัดมั่วแล้วก็ไปจะไปเอาตัวไหนมาเข้าเนาะ
ครับ ครับ
พ่อเก่งจังเลยเนาะแบบว่าพ่อรู้ว่าเวลาคัดเนี่ยเออตัวไหนมันจะเข้า
มันไม่มีสูตร ครับเพราะ
ครับ
เนาะถือว่าเป็นพรสวรรค์อีกอย่างหนึ่ง
ว่าผมมี มันมีสูตร
ก็มี
ได้เนี่ย
4-5 สูตรนะที่เองทำไปปุ๊บ
สูต รวิธีคำนวณอีกเทื่อนึง
มันจะตกตัวไหนตัวไหนก็ดึงมาเข้ากับมูนี่
ถ้ามันตก
แสดงว่าทำสองครั้งสองล็
นะครับ ครับสอง
แมน
อตเนาะ
ครับ
สำหรับผู้ที่อยากได้ไปคัดเองเอาเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อน24 ตัวนี่ไปซูมเบิ่งเอาเด้อหลายๆคนเพิ่นขอมาเนาะอ่ะ
ครับ
นี่ซูมเบิ่งเอาเพราะว่าไทย ได้ซ้ำนี่เพราะว่ากระดาษมันยาวเนาะ
ครับ
มีแค่นี้เนาะ
ปกติต้องเขียนตัวใหญ่ครับ
24 ตัว
ครับ
ส่วนมากมันจะมาบนหรือมาล่างก่อน
ส่วนมากที่เขาล่างเพ้อเขาบนพร้อมครับส่วนมากมันจะออกล่างแล้วเมื่อกี้ก็ออกล่าง
อ๋อ นี่เอา
ครับ
นี่ อ่ะ24ตัวแคปไว้ดูไปคัดเอาเองส่วนพ่อสนองจะคัดให้รอสักครู่นะครับลงพิมพ์เพราะกำลังพิมพ์อยู่
เลขที่ออกก็คืออยู่ในนี้ใช่ไหม
ครับ
แมนครับ
คอยดูเอามันนี่ไปดูก็รู้ดอก
<laughs>
ถ้าแบบนี้เพิ่นสิว่าหลายตัวพ่อก็
ค่ะ
ครับจะว่าหลายตัวผมเลยดึงออกให้เฉยนะนี่เลข3-4สูตรนี่เนี่ยมารวมกันอยู่นี่24ตัวนี่แล้ว
เลยเฮ็ด ครับ
สี่
ผมก็มาดึงออกอีกนะ
อ๋อครับ
ที่แน่ๆคือ
นั่นนี่ผมดึงออกให้นะมึงนะ
พ่อชุดนี้จะมีอยู่สี่สูตรใช่ไหมคะ
ครับครับ
ไหนครับ4 สูตรครับ3-4สูตรแล้วรวมกันแล้วก็มาดึงออกเอาครับ
สี่สูตรใช่ไหม
ถ้าสูตรเดียวส่วนมากที่ไม่ค่อยถูก
เราต้องหาตัวเด็ดตัวที่มันไอ้นี่มาจับใส่กัน
ครับ พอผมที่คัดลงไปให้มันเหลือ เลข คัดยาวแล้วครับมันลงไปให้มันเหลือตัวเดียวนะครับ
ตอนนี้พ่อคัดให้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยว
ครับอันนี้คัดให้แล้ว
รอดูนะครับ
ไปดูงวดนี้วันที่
ให้ทีมงานเขากำลังเขียนไม่อยู่เขียนตัวใหญ่ๆ
ครับ
เดี๋ยวให้ FC ดูก่อนนะคะท่านผู้ชม
ตัวไหนผมเป็นมักคักๆผมวงให้เลยที่มันเข่าชนกันนะ
ครับ
ผมที่วงให้เลยเหรอ
ครับ
ใครที่เข้ามา
แล้วก็79แค่นั้นนะ
ครับ
งวดใหญ่ฮะ 050 ไปเลยครับ
พ่อเก็บไว้ก่อนพ่อเก็บไว้เลยค่ะ
จริงๆเลขของคุณพ่อนี่เน้นๆคือล่างมันเหรอครับในพัน
ครับนี่ชุดนี้ล่างเลย
ครับ
ครับ แต่กระบนเนี่ยบางทีก็ออกบนพร้อมล่างพร้อม
ครับ
ครับออกทั้งบน
แสดงว่าให้กันไว้ทั้งบนทั้งล่างอ๋อ
ครับ นั่นแหละ แต่ส่วนมากที่ก็ล่างหลาย
ครับ
ครับบน ก็นานๆออกทีนึงบางทีน่ะ
บางงวดนี่ก็ทั้งล่างทั้งบน
ครับ บางงวด79ออกทั้งล่างทั้งบนครับเลขในภายในตัวนี้ได้ใน24เดียวผมขัดมาเลย
เราส่วนมากที่พ่อคัดออกมานี่จะไม่ได้กลับเนาะ
ครับ ครับส่วนมากที่ไม่ค่อยได้กลับดอก
ส่วนมากไม่ต้องกลับ
23ก็ตรง79ก็ตรงหมดอ่ะ
ครับ
มีงวดเมื่อกี้ผมดึงออกไปดึง15และ 51ไม่ดึงออก
เราดึง 15มันก็เลยเป็นออกไปตัวกลับเนาะแต่ว่าในสูตรแท้ๆนี่มีอยู่ 51ครับ
ครับ มันเขาครับ มีครับ
อ่ะตอนนี้พร้อม โชว์
เดี๋ยวให้คุณพ่อนะครับก็
พ่อเราถือไว้
ตรวจสอบกันมานะครับมันถูกต้องมาเพราะว่าคัดลอกมาจาก
ถือบ่ครับถูกตามที่พ่อเขียนมาบ่
ครับ 7 5 4 3 6 3 5 9 ครับ
อันนี้ครับเป็นต้นฉบับของคุณพ่อนะครับ
9 2 9 1แม่น
ถูกไหมนะครับเนาะ
ครับครับครับ
โชว์เลยครับ
เนี่ยบนน่ะล่างทุกแล้วแหละ
อ่ะถูกแล้ว
ครับ
ครับ
ตั้งเลยครับพ่ออันนั้นแหละโอเค
เอาพ่อโชว์ไว้ประมาณ
วันที่ 16
นั่นแหละครับ
นั่นแหละ
กุมภาพันธ์พ.ศ.
ครับ
2568 นะคะ เป็นตัวเลขของคุณพ่อสนองนะคะท่านผู้ชม
นี่นะครับ เที่ยวนี้พ่อคัดให้
ครับ
หกหางเนาะ
ครับ
3ตัวหางเดียวคือเก่า
ครับ3ตัวหางเดียวอย่างนี้
นี่ครับแคปพี่น้อง บน 3 ตัว 050พ่อเน้นล่างเนาะ
ครับมาเลย
ล่าง วิ่ง 5 2 ตัวก็มี 75 43 63 59 92 91 ตัวพิเศษก็คือวงกลมเนาะ
ครับแล้ววงกลมใหม่มันเลขมันชนกัน
59 ครับ
ครับ
งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 เด้อพี่น้อง
แนวทางบนให้ตัดสองตัวอยู่บ่พ่อ
อ๋อ
หรือเอาสามตัวเต็มๆบอกครับ
ครับก็ต้องไปตัดเอาเลยครับคนซื้อครับ
อ๋อ
ครับไปบอกถ้าเพียนไม่ออกมันออกสองตัวทำไงล่ะ
ครับ
050 ตัดมากับบ่ได้หลายตัวได้ล่ะ
ครับบ่หลาย
ครับ
ก็ได้
ตัว ครับ
05 แล้วก็ 00
ครับ
เนี่ย
0550กับ00นะครับเนาะ
พวกเข้าไปเขาก็ไปตัดเอาคือกัน
ครับ
ครับที่ก็ถูกกันนะ
ฉันผู้ใดเสี่ยว02 กับบ่ว่า
ครับ
งวด
<laughs> มันออกแค่00เนาะ
เอ้ากับว่า
เออ
ครับ
แน่ได้เนาะ
งวดที่แล้วเห็นว่าถือหลายดิพ่อ
ครับก็ถือหลายครับผมก็ถูกเขาก็ถูกผมเล่นทีละร้อยงวดละร้อยงวดอะไรไปครับ
ค่ะ
พ่อถือเท่าไหร่
เมื่อกี้ได้100
อ๋อ
งวดก่อนก็ได้100
ครับ
ครับในงวดละร้อยผมไม่เล่นหลาย
ได้งวดละร้อยเด่นบ่หลาย
ครับ
เอาพี่น้อง
จักงวดติดแล้วก็พอ
เพราะมันสามงวด
สามงวดติดนะครับสามสี่งวด
สี่งวดแล้วทีครับ ตอนไม่มาครับ
ครับ
ครับ
คือมานี่มาสองงวดเนาะ
ครับ
แต่ ตอนมาตามนี่เขาติดกันสองงวด
เออเขาทุกงวด
ก่อนนั้นก็เขามาเรื่อยเขาบ่ได้มา
ครับ
ที่บาวแกนมาตามแสดงว่ามาตามสองครั้ง
ตาม
ครับ
ถูกสองครั้ง
สองงวดก่อนไปเรื่อยพอเขาโทรมาก็ถูก ครับ
แต่คุณพ่อให้แนวทางมาโดนนะแม่นบอกครับนี่
ครับผมให้มาว่าเป็นแม่นเป็น10 กว่าปีนี่ครับ
10 กว่าปีแล้วครับ
ครับครับ มันก็มาแต่ประเทศนอกผมเนี่ย
ใครอยากได้เบอร์โทร
ตัวเลข
ครับ
พ่อสนองเนาะ
นี่เบอร์โทรพ่อสนอง
ย้ำตัวเลขนะคะแล้วก็
ครับ
เบอร์โทร
เบอร์โทรของพ่ออีกครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
พ่อสนองจดเลยสักคน เผื่อจะได้ชุด24ตัวเต็ม
ครับ
ก็โทรติดต่อสอบถามเอาเนาะ
ครับ
แต่ตัวเลขที่พ่อคัดออกมานี่อยู่ใน
นะครับ
ครับ
24 ตัวล่ะ
ใน24ตัวเนี่ยแหละครับ
ครับ
ครับ เน้นล่างเอาไปบนน้ำได้เด้อที่พ่อคัดออกัมาให้นี่บ่แม่นว่าเอาแต่ล่างเด้เพื่อล่างเทื่อมันไปบนเนาะ
คร บ ครับ ที่ออกทั้งบนทั้งล่างล่ะ
ครับ
อ่ะคุณพ่อมันก็ไม่หลายจุดนะครับ
ครับผม
ครับผมโอเคครับ
พ่อเดี๋ยวมาทางนี้นิดนึงพ่อ
ขอบคุณคุณพ่อนะครับ
ครับ
โอเคนะเดี๋ยวแป๊บนึง
ขอบคุณคุณพ่อสนองนะครับ
ท่านผู้ชมนะคะใครเข้ามาก็แคปหน้า
ก็ขอขอบคุณ
ครับสุดท้ายก็ต้องขอบคุณพ่อสนองนะครับ
ครับ
โอเคครับ
ที่ให้ตัวเลขแนวทาง
ครับขอบคุณ
ผมขอบคุณครับขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ครับ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
โชคดีทุก
ครับ
ครับ
คนครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม